โอ้โหตัวเล็กจังเลย โครมแล้วไปนู่นเลย
เดินตามมาเร็วมาใครเข้าเร็วเข้ามาเร็วเป็นหน้าที่ของน้องแล้วไปทางนี้กระแทกใส่ดักเอียงเราจับแขนเลยปึ๊บจับแขนน้องจับข้างจับข้างนี้อ่า
แขน ข้างนี้อ่ะ จับเลยจับเลยจับดึงนี้เลยไม่ติดจับจับจับปกติจับข้อมืออ่ะ
ดึง อ่า
เออ
ได้ ถีบก่อนบอล
มันตึงก่อนตึงก่อนดึงแล้วมันตึง
ดึงดึงแล้วมันตึงเลยให้ตึงเลย
แล้วเขาดึงทีบเออเออลงมาแอบแอบเหล็กไปแอบเหล็กไปให้ได้
อะไรเลย เทไป บัมขึ้นมา
พี่เอ้ยพี่พี่พี่
เอาไอ้เหล็กเนี้ยข้างหลังข้างล่างออกไปให้ได้
เขาเขาจะมาอย่างนี้เราหลบบิด
อ่าหลบไป
บิดหลบแล้วก็
ช่วย save ไปในตัวที
ก้น
เออ
ไป คนนี้จะขึ้นมาเตะเลยนะพี่
อ่ะเราหนีเลยพอขึ้นมาจากนู้นจะขึ้นโดน
โอเค
ขึ้นเตะโป้ง
อีกเปี้ยง ขวาฟืบไปจะเข้าไอ้หลอดได้คว้างใส่เลยหลบได้แป๊บ
ปึ๊บ หนึ่ง หลบ
หลบก็ได้นะหลบก็ได้นะเออ
สองอันเนี้ยโดน
โดนปึ้ม
โป้งอ่า
ปุ้ง
นั่นขึ้นคุมใส่ปึ้มมาสมมติปิดเลยให้มันแก่ยากๆหน่อยปึ๊บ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 
โดนเลย โดด หลบ
ตามไปอ่าเป็นพี่ทศมา ปึ
โทษนะพี่
๊ บปึ๊บปึ๊
เปิดมา
บอบเชยปึ๊บเอาลูกน้องมาแล้วตึม
ตึม ประคองไว้ก่อน
บอลเหยียบขึ้นเลยเหยียบข้างผม
ปั๊บที
ไปไปทีครับไปต่อ ไปต่อปึ๊บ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 
ไปเลย
โยนปึ๊บเพีย เพีย ไปจะเพิ่มไปบอลค้างก่อนไป
บ้า เฮ้ย
เข้ามาฮุกคว้างปั๊บอีกอันหนึ่งบึ้มโดนหัวไปครับไปบัมต่อ
บัม
จังหวะเขาคว้างเนี้ยคว้างช้างเนี่ยบัมต้องถึงนี้แล้ว อ่า บอลสะบัดแล้วกดน้องเข้าไปบึ้มปล่อยทีนึงบึ้ม บึ้ม โอเค
พอคนนี้มาเนี้ยมันจะขึ้นยังไง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ พอถีบ
นี่ก็ขโมยของร้านฉัน
ให้ ให้เราหมุนตัว เข้าไปก่อน ชันนี่ขึ้นเพื่อเตะไปนู้น อ่ะลองลองลองเอานี้ก่อนนะ
ถีบเสร็จปั๊บ แล้วให้เราหมุนตัว
อีกทางหนึ่ง
หมุนผิดทาง
อ่าแล้วเอาแล้วเอาของซ้ายขึ้นมา อ่าแล้วเตะ ไอเนี้ยที่ปุ๊บอยู่ได้ ยกข้ามไป ไอ้นั่นจะกระโดดข้ามมันก็จะ โทษ ปาก
ผมมาช้ากว่าหน่อย
โดดข้ามต่อครับ
นิดเดียวนิดเดียว ติดมอนหน่อยให้ติดมอนหน่อย
ให้แพรวาไปหนึ่งกระเป๋านักเรียนน่ะ
ใช่ก็คือเดี๋ยวน้องแพรวาน้องน้องนักเรียน
กระเป๋านักเรียนน่ะให้แพรวาไป
วิ่งมา ก้ม ที่ไป ไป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 
นี่เตรียมมาล่มมาไม่ได้เป็นนะยี่สิบคูณยี่สิบมีกูก็ล่มไปแล้วเนี่ย
ไป ขึ้นขวานั่นแหละน้องสวยกำลังนะวิ่งต่อ
ไอ้เหี้ยร้อนตับแก๊ส
นี่แหละอยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ เอาใหม่หมุนข้างนึง
ยี่สิบ
หยิบซ้าย
ซ้าย
หยิบซ้ายแล้วหมุนมา
เขาออกให้ออนใหญ่ป่ะ
มาเจอ ก้มตีขา
ปึ้ง
ตีหน้า
ปึ้ง
ไป ต้นไม้นี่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 
ล้างอ่ะ
บ้านเก็บดอกไม้
ไม่ได้
มาตัวเองมาก่อน
ตัวต้องคว้าทางนี้นะ
ตายตัวมาก่อน โอ้โหตัวเล็กจังเลย
เอ้ย
โครมแล้วไปนู่นเลย
อ่าน้องต้องจอดนู่นก่อนจะให้น้องไปนู่น
ปึ๊บ เอาใหม่เอาใหม่หยุดจุดขอโทษทุกคน
น้องจะไปนู่น
หนูต้องไปนี่
จะจะออกจะหนีออกน้องคว้ากระชากกลับมา
แล้ว ปั๊ม ปั๊มแล้วปั๊มแล้วดึงมาก่อนดึงมาก่อนมานี่มานี่มานี่หนูหมุนเลยหมุนเลย แล้วดันลงไปเลยอย่าปล่อยมือ
อืมอืมค่ะเข้าใจ
ให้ให้ให้มันถึงพอบิดมาหนูจับเขาลงตรงนี้เสร็จปุ๊บกดเขาไปหน่อยนึงเขาไม่ลงมาใช่ไหมมึงโครมโอเคเนาะ
จบแค่ตรงนี้
ออกไหนไม่รู้พี่ ม้วนแล้วมานี่ บัมเขาจะมาตัดนะเราบัมต้องให้ทันนะ น้องพี่ที่มา
อันไหนที่ต้องตีมาจัดดีๆก่อน
อันนี้ครับ
เรียงเป็นก้อนเป็นกำให้อันนี้ใช้ตีแรกเหรอ
ที่มัดหนังกระติกใช่ไหมครับที่มัดหนังกระติกครับนี่
แล้วผักยัดอันนั้นแรกก็คือ
บัมลองคุกเข่าลง
จะมี
เฮ้ยมันเข้าปากนะ
โอเคเนาะ
ผักบุ้งก่อนนะแรกอ่ะ
ตำแหน่งลงเด้อมันจะ
เฮ้ย
ทะลุ
ข้างในได้ดิข้างในดิเดิน เดินได้เดินเดินได้
เดี๋ยวก็ไปหาผักนี่
หนักมากเลย
เดี๋ยว continue อีกเดี๋ยว continue อีกเดี๋ยวเดี๋ยว continue ไม่
ไม่มีคน
แล้วเดี๋ยวคัดสองก็หายไปไม่รู้
อ่ะ มาพร้อมจะเอาเข็มผักไปเลยเอาจริง
ไม่มาสู้เลย
ป้าขนมอร่อยมากเลย
ผักมาแล้วจ้า ระวังนะจ๊ะ ผักมาแล้วจ้า ขายดีกันไหมจ๊ะ ผักมาแล้วจ้า หลบไป ฉันไม่อยากอารมณ์เสียแต่เช้า
จะรีบไปไหนจ๊ะ คราวก่อนเธอหาว่าพวกฉันหมาหมู่ แต่ครั้งนี้ ฉันจัดการคนเดียว
เอ้ย
เอาไป เอาจ้าเข้าไป
ตีเข้าปากเลย สี่สามสอง
เอ้ย กินผักเยอะๆจะได้ฉลาดไม่ต้องไปเที่ยวอันธพาลใส่ไข่
สามสอง
เอ้ย
รออะไรวะไปจับมันดิ
อุ้ยเจ็บไหมเมื่อกี้
เฮ้ยเข้าไป อบชาย เฮ้ยอบชาย โอ้ยพี่
อ้าว <laughs> ไงบ้างคะนางเอก
ฮะ
โอ้โหเป็นไงบ้าง
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เป็นฉากบู๊มันๆค่ะ
ได้อีกนะ
ก่อนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนด้วย
ใช่
โห แต่เขาดูไม่ค่อยไม่ค่อยมีคิวอะไรเลยนะ
ใช่ อยู่ที่หนูอยู่ที่หนู
โผล่ขึ้นมาบอกไม่ได้
เป็นไงโดนผู้หญิงรังแกเหรอหรือเรารังแก
ไปดูต้นใบไม้ไอ้ดอกไม้ตรงแก้มเขา
ใช่ฮะ
เขา
ไหม
ต้องบอกเลยว่าว่าคิวบูคิวเนี้ยไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยเพราะ
แต่เจ็บตัวที่สุด
เลือกกำดาวเนี่ยแหละ
เราโดนหลายอย่างที่เขาขว้างมา
โดนทุกดอก
โดนทุกดอก เรายังไม่เก่งอะหลบไม่ได้
อ๋อ
โดนตั้งแต่ถีบผลัก
พี่บอล
ลูกบอล ตุ๊กตา
อืมดีไม่โดนปลาไหลอีกนะ
ดีเกือบแล้วครับอีกอีกนิดเดียวก็เกือบโดนแล้ว แต่เราเจ็บซะก่อน
เจ็บซะก่อน
ไม่เหนื่อยแต่เจ็บ
สี เจ บี พี